สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาดูพริกที่ปลูกแล้วมีแต่ใบเป็นพันธุ์ดูใบนะคะ เราจะแก้ไขยังไงให้เขากลับมาออกดอก นะออกดอกติดผลมีเมล็ดพริกเหมือนเดิม เรามาดูกันค่ะ อันนี้คือต้นพริกพันธุ์ดูใบของป้ากิ๊ก ใบล้นเลยค่ะ ล้นต้นเลยนะคะ ใบใหญ่ๆเนี่ยค่ะเด็ดออกมากำหนึ่งละ ก่อนที่จะมีเมล็ดมีดอกงี้ป้ากิ๊กเด็ดมา2รอบแล้วนะคะ คอยเด็ด เด็ดจากใบล่างไล่ขึ้นมาค่ะ เด็ดไล่ขึ้นมานะคะ แล้วก็เหลือส่วนบนไว้ใบเล็กๆไว้ ถ้ายังไม่ออกดอกอีกอาทิตย์หนึ่งใบเนี่ยจะใหญ่ขึ้นมานะคะส่วนยอดเนี่ยก็จะกลายเป็นใบใหญ่ๆอย่างนี้ เราก็มาเด็ดอีกค่ะ พอเด็ดเสร็จแล้วสัก2ครั้งบำรุงเลยนะคะ ให้ปุ๋ย ประเภทขี้ไก่ฮอร์โมนนมสด เนี่ยค่ะป้ากิ๊กก็ใส่ไปแล้วนะ เนี่ยใส่แล้วก็พรวนพรวนพรวนให้เข้ากันสักหน่อยหนึ่งอันนี้ใส่ไปแล้วนะคะ แต่ว่ามาถ่ายให้ดูว่า เขาติด เขาออกดอกออกทุกช่อเลยค่ะนี่ค่ะ จากไม่มีเลยนะคะมีแต่ใบเขาก็จะออกดอกผลิออกมายอมออกดอกค่ะ เราเด็ดใบเขาแล้วเขาก็ยอมออกดอกเห็นไหมออกดอกติดเมล็ดเรียบร้อยเนี่ยค่ะ ทุกยอดนะคะติดหมดค่ะ กล้องส่องนะคะ เนี่ยติดหมดเลย เป็นการบังคับให้เขาออกดอกเหมือนกับต้นมะนาวนะคะมะนาวก็เด็ดใบแล้วก็ยอมออกดอกแต่ว่ามะนาวนะถ้าเด็ดใบจนหมด ดอกจะร่วงเพราะฉะนั้นถ้าเด็ดแล้วให้เด็ดลักษณะนี้ก็แล้วกันค่ะเด็ดแล้วเหลือส่วนยอดไว้เอาแต่ใบแก่ๆทิ้งเขาก็จะออกดอกอย่างนี้ แต่มะนาวไม่เหมือนพริกนะมะนาวถ้าออกดอกแล้วอย่าเพิ่งรดน้ำเขาบอกว่าถ้ารดน้ำ เขาจะสลัดดอกค่ะปล่อยให้เขาติดลูกเล็กๆดอกบานไปสักพักหนึ่งแล้วก็ให้น้ำมาดูอีกต้นค่ะต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็มีแต่ใบเต็มต้นเลย เมื่อกี้ก็มาเด็ดจนเหลือแต่ก้าน เด็ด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 ไล่ขึ้นมานะคะ ใบใหญ่ๆเอาออกให้หมด ช่วงนี้มีใบใหญ่อีกก็สามารถที่จะตัดออกได้นะคะ ใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย ตัดออกแล้วเอาไปกินได้นะใบพริกเนี่ยเอาไปผัดกะเพรารวมกับใบกะเพราค่ะ แกงแค อร่อย แกงแคแกงเรียงเอาไปใส่ได้หมดนะคะใบพริก ก็บำรุงเหมือนกันค่ะ นะใส่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็บำรุงด้วยฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เขาก็จะมีดอกมีเมล็ดอย่างนี้ให้เราได้ชื่นชมนะคะจากที่ เป็นพันธุ์ดูใบก็เป็นพันธุ์ดูเมล็ด ไม่ดูใบแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อสักครู่ป้ากิ๊กถ่ายไปหนึ่งรอบละ แต่กล้องป้ากิ๊กมีปัญหา ก็เลยเอามือถือขึ้นมาถ่ายแทนนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณลุงส่องผักข้างหลังป้ากิ๊กมั่ง เวลายังพอมีนะคะ คุณลุงช่วยส่องผักให้หน่อย ส่องอยากให้เห็นคือ ผักทั้งหมดเนี่ยปนเปกันเห็นไหมคะ มีป้ายมีอะไรเสียบเนี่ย ให้ FC ดูหน่อย ผักเขียวๆ
ค่อยๆหันก็หันเร็วได้ไงครับ
เขายืมไปจัดงานค่ะ งานวันเกษตรตำบลป่าไผ่ที่อำเภอสันทรายของป้ากิ๊กอยู่เนี่ย เขายืมไปจัดซุ้มประกวดกัน เพิ่งเอามาส่งเต็มก็เลยเต็มไปหมดแล้วอยากให้เห็นว่านี่คือบริเวณหน้าบ้านยังเป็นสวนผักได้อยากให้เห็นนะคะ อันนี้สวนข้างหน้านะสวนข้างหลังเหลืออีกเยอะเยอะมากสวนข้างหลังก็จะเป็นพวกขึ้นช่ายเหลือเยอะ ก็จะให้ดูแค่นี้แหละว่า อยากให้ทุกคนปลูกผักนะคะปลูกจริงปลูกจังปลูกผัก เนี่ยข้าวโพดเขาก็เอาไปนะคะ เห็นไหมป้ายยังติดอยู่เลยยกมาส่งเมื่อเช้าค่ะ ต้นข้าวโพดหวาน อันนี้เป็นมะเขือนี่จะออกละ มะเขือเขาขอซื้อนะคะป้ากิ๊กบอกไม่ขาย เพราะว่าปลูกเอาไว้ทำคลิปแล้วก็เอาไว้ให้ FC ดูว่าได้ผลผลิตเป็นยังไงติดดีไหมออกดอกแล้วก็ติดลูกไหม เนี่ย เข้าไปดูตามซุ้มคนขอซื้อขนไปเพียบเลย สลัดข้างนอกอีกขนไป2 คันรถค่ะ เมื่อเช้าเอากลับมาส่งแล้วงาน3 วัน 3 คืน ก็เลยอยากให้ FC ดูว่า เรามีเวลาว่างนะคะ หน้าบ้านเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเขาเอาไปจัดงานป้ากิ๊กก็ไปเป็นแม่บ้านเกษตรประกวดกับเขาด้วย ก็ไปแนะนำเขาว่าพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีที่ปลูกปลูกไม่ได้ฉันไม่มีพื้นที่ก็แค่เป็นกระถางอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกระถางเล็กกระถางน้อยแล้วแต่เราจะหาได้ ปลูกได้ทุกอย่างแล้วก็ปลูกผัก จำเป็นนะคะ ปลูกผักที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ก็ปลูกในกระถางได้อย่างละหนึ่งก็เอาตั้งไว้ข้างบ้านนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วที่สำคัญต้นหอมผักชี ใครไม่ปลูกจะเสียใจเพราะสองอย่างนี้จำเป็นต่อชีวิตประจำวันของคนไทยเรามาก เราจะขาดไม่ได้ และต่อมาก็คือสามเกลอสามเกลอก็คือโหระพากะเพราแมงลัก ขาดไม่ได้นะคะ แต่ถ้าแมงลักเนี่ย บางคนอาจจะไม่ชอบ นะคนที่ไม่ชอบกินแกงประเภทออกแกงลาวๆก็อาจจะไม่ชอบแมงลัก ไม่ชอบก็เอาออกไปก็ปลูกโหระพากะเพรานะคะ ต่อมาก็จะเป็นสะระแหน่นะ ปลูกเลยค่ะสะระแหน่ผักแพรว นะก็ขาดไม่ได้เหมือนกันมีติดบ้านไว้ นะขึ้นช่ายปลูกสักกระถางสองกระถาง อันนี้ก็จำเป็นนะคะ ใช้ครัวไทยนี่ชอบมากเลยขึ้นช่ายเนาะ เวลาทำต้มจับฉ่ายผัดปลานะคะ ใส่ขึ้นช่ายอร่อยมาก ก็ลองไปปลูกดูส่วนพวกสลัดอะไรนี่เป็นของที่ไม่ค่อยจำเป็นแต่ว่าปลูกช่วงหน้าหนาวได้ก็เป็นผักสดไว้กินนะคะ ก็แนะนำให้ปลูกผักที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันก่อนป้ากิ๊กทำคลิปเน้นให้คนปลูกผักเป็นแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงนะคะคอยแนะนำคอมเมนต์มาก็ตอบทุกวันค่ะตอบทุกคอมเมนต์ ไลน์มาก็ส่งผักส่งงานปลูกผักมาให้ป้ากิ๊กดูส่งงานค่ะส่งการบ้านค่ะป้ากิ๊กแนะนำอันไหนได้ก็แนะนำไปอันไหนสวยก็บอกว่าโอ้โหสุดยอดเลยค่ะให้กำลังใจกันนะคะ โอเคค่ะ ป้ากิ๊กบอกว่า ป้ากิ๊กเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะอยากให้ทุกคนปลูกผักยิ่งผู้สูงอายุอย่าบอกว่าเหนื่อยปลูกไม่ได้ไม่เหนื่อยนะคะปลูกผักใส่กระถางเป็นงานอดิเรกทำให้เราได้ออกกำลังกายนะคะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสดชื่นมีกิจกรรม ทำในชีวิตประจำวันไม่ใช่เอาแต่นอนนะคะนอนยิ่งนอนยิ่งป่วยค่ะ บางคนเห็นป้ากิ๊กทำทำไมนักหนาอายุเยอะเอานี่แหละค่ะสุดยอดของความสุขนะคะใครไม่ทำไม่รู้ทำแล้วจะรู้ว่าความสุขที่สุดในชีวิตของเราก็คือการที่เราได้อยู่กับธรรมชาติได้กินผักอินทรีย์ผักปลอดสารพิษเช้ามากาแฟถ้วยหนึ่งเดินนะคะโอ้มีความสุขสุดยอดเลยค่ะ ข้าวโพดป้ากิ๊กนะเดี๋ยวจะแหวกให้ดูหลังเมื่อเช้าแอบแหวกดูแล้วเม็ดสวยมากๆเลยค่ะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวพันธุ์ผสมขาวจั๊วะเลยป้ากิ๊กแอบดูละ ฝักใหญ่ๆตรงเนี้ย แอบแหวกแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันป้ากิ๊กจะปอกให้ดูนะสวยมากๆเลย อยากให้ทุกคนนะคะปลูกผัก เอาไปประกวดนะคะได้รองชนะเลิศ อันดับที่2คือไม่ได้เตรียมการอยู่ๆก็ยกไปถ้าเตรียมการนะ ได้ รางวัลดีกว่านี้แน่นอนค่ะโอเคนะคะก็มาคุยกันหอมปากหอมคอเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ